โอ้ยพี่น้อง มืออื่นลูกชายว่าสิพาไปตะเวนสิไปย่างทะเลพะนะมันสิได้ไปบ่เบิ่งก่อนแต่มื้อนี้ก็ว่าสิมาตะเวนได้หมู่บ้านนี่ นอนบ่ได้ลุก บ่มีผู้ปลุกมื้อนี้สิให้น้องพลอยขึ้นไปปลุกแล้ว เราว่าหาโมงไปปลุกเลย เราสิพาออกเที่ยงว่าซั่นเบิ่งสิได้ไปอีกบ่ข่อยมายามใดข่อยก็ว่าสิไปทะเล แต่ว่าบ่ได้ไปจักเที่ยมื้อนั้นพาข่อยไปยามกลางคืน อุ้ยไปลมขี้ดินทรายยามคืน
พอลุงจะลอกลูก
ไปไปพรุ่งนี้เราไปเซ็นทรัลเลย ไปพ่อจะไปซื้อครีมด้วย
อ๋อ พ่อจะไปซื้อครีม
เส้น
ข้าวหอยยางเส้น
พัทยาพอดีเลย ไปตรงนั้นแหละ
ตรงนั้นแหละโอเคไหมคะ
เอาเอา
เขาหนัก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 
แก้มหน่อย
หอมแก้มก่อนเขาถึงจะอุ้ม
หอมแก้มหอมแก้ม
ไปบ้าง
ไปไป เหงือกเขานะ อืม ใช่
ไปพี่น้องไปมาไปลูกไปสิกลับบ้านที่วันนี้
จับนี่ไปจับดู
วันนี้อยู่หลังเวที
เนี่ยทางนี้ก็ออกได้ดิแม่ทางหลัง ยังใกล้ๆทางรถไปนะ
เขาเปิดประตูหรือติ
แมนเขาอันเขา
เอาแล้วนะครับขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
จับโคไหมคะ
คือไปไปไปแต่
เอาเอาไปไปแล้วไปนี่
ไปจอดยุ่งหันแล้วแม่
คือว่าไปห้างนี้ คนนั้นพึ่งตื่นแต่คนนี้ตื่นแล้ว เล่นกับน้อง
คนนี้ตื่นตัวแล้วคนนั้น
ตื่นแต่คุณเลยต้องออกไปน้ำแง่ไปเลย
นอนก่อนเขาดิ
เจโบตาหักแต่ว่า
สิรับอีกยุคเพิ่นเนี่ย
หน้าผากหน้าผากอยู่ตรงไหนหน้าผาก
หลับเลยนะ หลับกับอาร์ตนะครับ
น่ารัก
รูปนาพ่อรูปนา
ขั้นเขียวก็หน่อยขั้นเขียวดูขั้นเขียวนะอาดดูหน่อย
มันหนา
เพื่อได้สั่นไม่ไรนั่น
นวดแล้ว
หนวด
ขั้นเขียวนะอาดนี้เฮ็ดจังไหนเงื้อขั้นเขียวอาดทีจังไหนบ้าง
ขั้นเขียวยิน
ขั้นเขียวยังไงขั้นเขียว
อาชีพเหรออาชี
โอ้ยอันนี้ก็มานั่นตื่นเถอะเนาะ
ก็ตื่นไหม
คือนั่นตื่นเถอะเนาะ
มันเป็นลักษณะนี้แหละคุณ ที่ค่อยๆค่อยๆจูน
ค่อยๆจูนเจ้าของสิ
เราต้องไปรถกับพ่อนี่
คือกันเยอะบอกคือกัน
ต้องไปรถกับพ่อนี่
ไปไปกับพ่อไป ไปรถกับพ่อไปลูก
เอาไปมาไปกับพ่อเป็นไป
จับโคไหมลูกจับโคไหมโคโค่
จักพ่อไปเดี๋ยวนี้
แต่ว่าไปเป็นแพร่เป็นหมอ
อาท
จะไปจะไปเป็นพ่อเป็นแม่
อ้อนไหม
อืม
อ้อน
กลับบ้านเราเนาะ
อ้อนเลย
กลับบ้านไหม พรุ่งนี้มาทะเลไหม
ใช่อ้อนไหม
น้องชื่ออะไรนี่น้องชื่ออะไร
โค
น้องพลอยเรียกสิ